สวัสดีครับผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ครับ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภมีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ ชาวราศีพฤษภเป็นคนธาตุดินมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ดาวพระศุกร์ในเดือนพฤศจิกายนได้ตำแหน่งไม่ค่อยดีครับจึงอาจจะทำให้ชะตาชีวิตอ่อนแอลง แต่ในเดือนนี้ความโชคดีของคนราศีพฤษภจะบังเกิดมาจากดาวพฤหัสบดีครับ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ภพกัมมะ ของคนราศีพฤษภในช่วงวันที่ 8 พฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดีจะให้โชคกับคนราศีพฤษภเกี่ยวกับด้านการงานครับ และดาวพฤหัสบดีมาครั้งนี้มีกำลังเดินหน้าเต็มที่ ทำให้จะได้ผลดีปัญหาต่างๆจะได้รับการแก้ไข แต่ปัญหาของชาวราศีพฤษภจะอยู่ในช่วงกลางเดือนไปแล้วนะครับ ดาวอาทิตย์และดาวพุธจะโคจรเข้าเล็งลัคนาชาวราศีพฤษภและมีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรู ดาวพุธ เป็นคู่ศัตรูกับพระราหูครับซึ่งยังทับลัคนาตัวท่านอยู่ อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของคนราศีพฤษภได้ครับ การงานในเดือนนี้ของคนราศีพฤษภจะค่อนข้างโดดเด่นครับ งานของท่านจะง่ายขึ้นมีผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีเดือนนี้ตัวท่านเองจะรู้สึกผ่อนคลาย ในช่วงนี้ ท่านจะมีตัวช่วยครับความกดดันจะลดลง ยอดขายในเดือนนี้ก็เป็นที่น่าพอใจมากครับ การเงินยังพอไปได้ครับยังมีเงินเข้ามาให้คนราศีพฤษภได้ใช้จ่ายอยู่แต่ต้องระมัดระวังในช่วงปลายเดือนนะครับเพราะมีเกณฑ์จะใช้เงินเกินตัว ต้องวางแผนค่าใช้จ่ายด้วย เดือนนี้มีเกณฑ์ที่ต้องใช้เงินค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังครับตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนต้องระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับเพราะดาวพุธจะเข้าเล็งลัคนาตัวท่าน ซึ่งราหูยังอยู่ที่เดิมครับคือทับตัวท่านอยู่เกิดเป็นคู่ศัตรูหลักจะทำให้ดวงของท่านค่อนข้างอ่อนแอครับ มีเกณฑ์ที่จะป่วยจากโรคประจำตัวและระมัดระวังอุบัติเหตุในช่วงปลายเดือนด้วย ความรักไม่โดดเด่นแน่นอนครับในช่วงปลายเดือนมีเกณฑ์ทะเลาะ ในบางท่านมีเกณฑ์ถึงขั้นเลิกลาดังนั้นควรใช้สติให้มากในช่วงนี้นะครับ มาถึงด้านสุดท้ายครับ โชคลาภก็ยังพอทำให้คนราศีพฤษภได้ชื่นใจนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนมีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ได้เงินก้อน โชคลาภจะมาจากความฝันของท่านครับ หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลข 84 และหมายเลข 64 ชะตาชีวิตในเดือนนี้อาจารย์มองว่าดีขึ้นจากเดือนที่แล้วนะครับ เพียงแต่ในช่วงกลางเดือนไปแล้ว ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพและการใช้อารมณ์ของท่านด้วย เพราะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้แฟนคลับชาวราศีพฤษภทุกท่าน ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ